สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Legendary Wargame ร้าน Wargame ระดับตำนานที่บางใหญ่นะครับ หัวข้อในวันนี้เป็นใคร เป็น Firestorm Assault Force ครับ หรือ Salamander พัน แต้ม ซึ่งทัพนี้ครับ มีน้อง request มาในช่องนะฮะ เราก็เอ๊ะ Salamander พันแต้มเหรอ เล่นยังไงดี มีสอง choice ครับผมหนึ่งคือไปทางด้านของ Infernus Squad ซึ่งราคาถูกเยอะ แล้วก็หาไม่ยากมาก แต่ข้อเสียคือมันไม่แข็งแกร่งพอครับ คือมันจะเก่งกับทัพแบบ ฝูง Tyranid เยอะๆ หรือว่าแบบพวก Orc Green Tide เยอะๆครับ อันนั้นเก่งจริง แต่ว่าถ้าเจอทัพอื่นคืออ่วมเลยฮะ สู้ไม่ได้ ก็เลยแบบมา choice ที่สองคือการใช้ Aggressor กับ Eradicator ผมเป็นตัว damage หลัก เล่นยังไง ไปดูกันอย่างนี้เลยดีกว่าครับ หลักการครับเราจะเอาไอ้ Apothecary Biologist เนี่ย เป็น lead นะผม ใส่ Eradicator หก ตัวให้ตัวนี้ lead ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมสีเหลืองเนี่ย อ้าว Biologist lead Eradicator แล้วทำไมมีสีเหลืองตรงนี้อีกอะเราจะยัดใส่นี่ครับ Land Raider คันนี้ เป็น Land Raider Redeemer นะฮะ เพื่อที่ว่า จะได้ขนส่งกองกำลังนะครับ ไปยิงศัตรูได้ ทำไมยุ่งยากจัง Biologist เนี่ย ห้าสิบห้า แต้มครับ ใส่ Forged in Battle คือ Artifact อันนี้ ตรงหน้านี่เห็นไหม ง่ายๆเลยคือมันสามารถบังคับให้ hit roll ออก หก ได้ครับผมสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่า Biologist เนี่ย มันแจก Lethal Hit ให้กับ unit ในหน่วยที่มัน lead อยู่ ซึ่งมัน lead อะไรครับ Eradicator ครับผม อันนี้ Eradicator เนี่ย Multi-Melta ของมันนะครับ มันยิงที่ สี่บวก ถ้าเกิดเราเอาน้อง Apothecary เนี่ย ใส่ Forged in Battle ปุ๊บ พอยิงออกไปครับ ทอยออกหกเลยครับ เท่ากับว่าไอ้กระสุนปืนเนี้ยหนึ่งนัดอะเข้าแน่ๆ เอ พี ลบสี่ก็ต้องใช้นั่นนะ เอ่อ Invul Save อะไม่งั้นกันไม่อยู่ แล้ว damage ดี หกครับผม ตัวแท้งตายได้ง่ายๆนะฮะ ซึ่ง lead หกตัว โห อย่างเยอะ แล้วอย่าลืมว่าเรามี Oath of Moment ด้วย แปลว่าถ้าเกิดเรา lead ปุ๊บ ทอยรัวๆครับผม อ่ะ ไอตัวนี้ ไม่ทอย เอาออกหกไอตัวนี้ทอยรัวๆเพื่อให้มันออกหกครับผม ก็ได้ลุ้น Lethal Hit กันรัวๆครับผม ดีมากๆ damage หลักจะมาจากนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ออก ไม่ออกหกไม่ Lethal Hit ทำยังไงอะก็เนื่องจากระยะยิงมันสิบแปดใช่ป่ะ ถ้าเราวิ่งไปใกล้ๆมันนะครับ ใกล้ศัตรูเนี่ย เอาสักระยะเก้านิ้วครับผม strength เป็นสิบ สิบก็เจาะเกาะพวกแบบแทงทั่วไปได้หมดแล้วนะ ไม่นับสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆอย่างเช่นพวก Stompa นี่อีกเรื่องหนึ่ง เอ พี ลบสี่ damage ดี หกครับผม อันนี้เนี่ยหนักมาก คือถ้าเกิดโดนยิงจะเจาะนะครับร้องเลยครับผม แล้วถ้าเกิดว่าคุณยิงศัตรูที่เป็น monster หรือ vehicle เนี่ย สามารถ reroll hit roll reroll wound roll แล้วก็ reroll damage roll ได้ด้วย โอ้โห ถ้าต้องเจอพวก monster vehicle อะ Eradicator โคตรโหด แต่ถ้าเกิดศัตรูไม่ใช่ monster ไม่ใช่ vehicle ก็ใช้ Apothecary ครับผม เปลี่ยนเต๋าเอาหนึ่งลูก ก็ลุ้นอยู่นะ ค่อนข้างแรงมากครับ แต่แต้มโคตรแพงนะ คือกองนี้เนี่ยใช้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยหกสิบ บวกกับ Land Raider อีก สองร้อยหกสิบ ห้าร้อยยี่สิบ แต้มครับผมครึ่งทัพพอดีกองเนี้ย แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดวิ่งไปยิงอะไรใหญ่ๆเนี่ยฮะระเบิด ผมว่าถ้าเป็นกองเนี้ยไนท์ก็ระเบิดนะผม โคตรแรงอ่ะกองที่หนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นแค่นี้มันจบไหมไม่จบครับผม เพราะว่ามันยังมีจุดอ่อนอยู่คือ Eradicator เนี่ย ตัวมันบางครับ มันบางมาก คือมันก็ถึกแหละ แต่ว่าด้วยความที่ประชิดตัวมันห่วยมากเห็นป่ะ Close Combat Weapon เนี่ย Attack สาม To Hit สาม Strength สี่ กระจอกมาก ทำยังไงดีครับ เรามีนี่ฮะ Rapid Embarkation ครับผม ของ Firestorm Assault Force เท่านั้นด้วย ทำอะไรได้ เลือก Transport หนึ่งคันครับ ก็คือไอตัวนี้ Land Raider เนี่ย Redeemer เนี่ย เมื่อสั่งการครับจะว่าดึงไอ้พวก unit ของเราเนี่ย กลับขึ้นรถได้ ก็คือเราเอาช่วง move phase วิ่งปื๊ด แล้วปล่อยพวกนี้ลง ทั้ง Apothecary Biologist แล้วก็ไอตัวแกงนี้ด้วย ปล่อยลงเสร็จปุ๊บครับ ยิงเสร็จ เขาตายแล้วอะไรไม่รู้อะเข้าช่วงของจบ fight phase ครับ ดึงกลับขึ้นรถครับผม เพราะว่าเราไม่อยากให้มันอยู่นอกรถอยู่แล้วใช่ป่ะ พอดึงกลับขึ้นรถเสร็จปุ๊บ จบ fight phase ถูกไหม turn หน้าเราวิ่งใหม่ก็ลง drop ลงไปยิงใหม่ได้ แปลว่าเราสามารถเอา Land Raider วิ่ง ปล่อยทหารลงไปยิงปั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 งอย่างแรง จบ fight phase ดึงกลับขึ้นรถครับผม โคตรโหด โคตรโหด แต่มีข้อเสียไม่มีครับ ถ้าเกิดว่าคุณติด engagement range ของศัตรูเนี่ย คุณจะดึงขึ้นรถไม่ได้แปลว่า คุณต้องปล่อยมันลงไปลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วยิงมันให้ตายครับผม พอยิงตายเสร็จปุ๊บ ไม่มีใครเข้ามาใกล้ก็ดึงขึ้นรถแล้วกลับไปกลับไปยิงใหม่ได้ turn หน้าวิ่งไปยิงใหม่ได้ บ้าไปแล้ว เนี่ยฮะคือของใช้หลักๆของเราครับนี้นะฮะ Land Raider Redeemer คันนี้ อ่ะผมลืมแคปมาไม่เป็นไร มันน้องเข้าใจกัน หลักการมันคือแค่นั้นครับ drop ทหารลง ยิง ยิงเสร็จ จบ fight phase ไม่มีอะไรเหลือ เอากลับขึ้นรถ เข้า turn หน้าเดินไปยิงใหม่ครับผม ตามนี้ จากนั้น มาดูกองต่อไปกันครับ เป็นตัวของกัปตัน Ingravis Armor ครับผม คู่กับ Aggressor Squad หกตัว นี่เห็นไหมหกตัว ติดปืนไฟหมดนะ ทำไม เพราะว่ากัปตันบอกว่าถ้าใช้ Battle Tactic ครับศูนย์ gem เราใช้กับอะไรครับ ใช้กับนี่เลย Immolation Protocol ทำอะไรได้ จิ้มปุ๊บ อาวุธที่เป็น Torrent มี Devastating Wound ซึ่งแปลว่า ไอ้ปืน Aggressor เนี่ย ไอ้ Flamestone Gauntlet เนี่ย มันเป็น Torrent อยู่แล้ว มันมี Devastating Wound นะผม มันมี Devastating Wound ไม่พอครับ มันมี Twin Link แปลว่าถ้าเกิดคุณทอยไปเช่นหกตัวใช่ไหม ทอยสัก สามสิบนัดแล้วกันนะ สามสิบนัด โดนแน่ๆเพราะเป็น Torrent อยู่แล้วถูกป่ะสามสิบนัดเนี่ย คุณเอาไปทอย Devastating Wound ได้เลย ตอน To Wound คือทอยปุ๊บ ออกไปถึงหกก็ reroll ใหม่ครับผม เพราะมันมี Twin Link มันคือกองกำลังเพื่อการยิง Devastating Wound ใส่ศัตรูครับ เพราะมันมี Twin Link มันง่ายมากเลย โอเค แล้วถ้าเกิดไม่ติดทำไงดี ก็อย่าลืมว่าแก๊งของเราอะครับ Firestorm Assault Force เนี่ย มันมี Strength บวกหนึ่ง ถ้ายิงศัตรูในระยะต่ำกว่า สิบสอง นิ้ว ซึ่งไอ้ปืนเนี่ยมัน สิบสอง นิ้วพอดี แล้วก็ถ้ายังไม่พอ ถ้าเกิดยิงเป้าที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ได้ เอ พี ลบหนึ่งด้วย โอ้โห โคตรดี ดังนั้นครับ ไอ้กองนี้เราไม่ได้ขึ้นรถ เราต้องหาจังหวะวิ่งไปยิงดีๆ ซึ่งมันก็ทำได้แหละ เพราะว่าเรามี Assault จากความสามารถกองทัพครับ ทำให้เราสามารถกัปตันนำไปเลยวิ่งปู๊ดเสร็จปุ๊บ Advance ครับวิ่งต่อ ก็ห้าบวกสักสามเป็นแปดนิ้ว ถ้าศัตรูอยู่ไม่เกินยี่สิบไม่เกินสิบสอง ยี่สิบนิ้วเนี่ย ยังไงก็ยิงโดน จัดว่าแจ่มอยู่นะฮะอันนี้เนี่ย ใช้คู่นี้เลยครับ กัปตันอินกาวิทแอมกาวิสอาร์เมอร์ แล้วก็เป็น Primaris Aggressor หกตัว ตามนี้ฮะ ชุดที่สอง gem ที่ใช้ฟรีคืออันนี้ครับ Immolation Protocol นะ ชี้ปุ๊บ ยิง ปืน Torrent มี Devastating Wound นะผม เป็นการประหยัด gem อีกทางหนึ่งเพราะใช้กัปตันช่วยลดให้ สุดท้ายครับ ฐานราบกันบ้างก็คือเราใช้หมดนี้เนี่ย ไปแล้วเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ แต้มครับผม ก็ใช้เป็น Intercessor ครับ Squad ห้า ตัวใช้เพื่อใช้เอา Objective Secure ครับ ไปยึดจุดปุ๊บ แล้วก็เดินต่อเพื่อให้จุดนี้เป็นของเราต่อไป แล้วก็มี Infernus Squad หนึ่งกองเพื่อให้มันเข้าคอนเซปต์ของกองทัพ Salamander ครับผม อีกอย่างคือมันสามารถใช้วิธีการคือยืนคุมจุดแล้วก็ทำการ Overwatch ศูนย์ได้ด้วย เพราะปืนของ Prime Blaster ของ Infernus เนี่ย มันเป็นปืนที่เป็น Torrent ถ้าเกิดเรายิงเป็น Overwatch เนี่ยครับ ถือว่าออกหกหมดก็โดนแน่ๆ ห้าตัว ประมาณ ยี่สิบ กว่านัดแน่ๆครับผม โอกาสโดนอ่ะ ยี่สิบ กว่านัด เพราะว่าเราทอย ดี หก ไงว่ายิงกี่นัดถูกป่ะ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะของ สิบสอง นิ้วเนี่ย มันก็ strength บวกอีกหนึ่งอ่ะ ปืน strength บวกหนึ่งก็เป็น strength หก โอเค เอ พี ศูนย์ แต่ก็นั่นแหละครับ มันปืนไฟนะ เน้นความถี่ครับว่าจะโดนขนาดไหนครับผม ก็ตามนี้ฮะ เรียบร้อยครับผม กองกำลังของ Salamander หนึ่งพัน แต้มจบลงแล้วในวันนี้นะฮะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับคนที่อยากเล่น Salamander ด้วย ส่วนถ้าเกิดจะเล่น สองพัน แต้มก็เบิ้ลกองกำลังไหมครับ คูณสองไปเลยครับ เล่นได้เลย ง่ายมาก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณ Legendary Wargame อีกครั้งสำหรับการสนับสนุนคลิปนี้ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับคลิปจัดทัพพันแต้มของมือใหม่ครับ Brother